ฟันใหญ่มากนะ โอ้โห ใหญ่จังเลยจระเข้ใหญ่มาก
มาด้วยกันหรือเปล่า
อายุสิบขวบ เท่าฮาริสันแล้วนะ ใกล้จะเท่าสักหนึ่งปีอายุเยอะกว่าฮาริสันอีก ฮาริสันเก่าอันนี้เจ็บแล้ว ใหญ่มากเนาะ อันนี้เรียกอะไรกกสำรองใช่ไหมครับ
อันนี้เขาจระเข้
เขาจระเข้โอเค
นี่ไงบ้านพี่ทอง
อ่าฮะ
บ้านพี่ทองมหาลาภ
ครับ
ขึ้นมาอยู่ในน้ำ
อ่าฮะ โอ้จระเข้ใหญ่นะ ใหญ่มาก
หางยาว
อืม ไม่เคยเห็นใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ขึ้นมาหน่อย
โอ้โห ใหญ่จังเลย
อ้วน
เขาขึ้นมากินน้ำอ่าขึ้นมา
อ๋อกินน้ำด้วย
ขึ้นมา มาตรงนี้เลยนะ
อาริสันกลัวไหม
ไม่กลัว
ขึ้นมาแล้ว ในตรงช่องหน้า ให้อาหารให้อาหาร
อ๋อใครอาหารอยู่ที่นี่เนาะ
เอ่อ
ขึ้นมาไม่ได้ที่นี่เนาะ
ใช่
ขึ้นได้ไหม ขึ้นความได้ไหม
มันมันมันกระโดดทับตรงนั้นอ่ะ
โอ้กระโดดด้วยที่นี่ โอเคคนไหนที่มานะ
น่าน่าน่าน่ะมันนึกว่าเอาอาหารมาให้มัน
อ๋อฮะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อันนี้อายุประมาณสี่ปีได้เนาะครับ
เอ่อสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วอยู่ที่นี่ อ๋อลูกมีไหมลูกเขามีไหม
มีตัวน้อยๆแต่ไม่ใช่ลูกเขาเขาเอามาถวายอีกสองตัว
อาริสัน มานี่เขาครัวที่นี่ขึ้นมาได้นะ
เดี๋ยวพาดู
ขึ้นมาที่นี่ได้คือว่าช่องใส่อาหารอาริสันอยู่ตรงตรง
อาปากไหมอาปาก
อย่ายื่นตรงตรง อันนั้นอ่าดู
อย่ามืออย่ามือลงไปนะจับนะ
ครับครับ ใหญ่มากนะ กินคนสองคนสบายเอ็มสบาย อาริสันไปกับเขาไหม
ไม่เอา
ใหญ่มาก
มาจากไหนแล้วเนี่ย
อ่านี่มึงlopburiครับ
เออ
มันบอกว่าที่นี่มีจระเข้กับผมว่าเดี๋ยววันนี้เอามาดูโอ้
มีจระเข้ปลอมอยู่จระเข้หินมีตรงบันไดอ่ะ
อืม
กับกับแม่ธรณี แม่ธรณีนั่งจระเข้อยู่
พระเชนดู
อ้าปากสิจ้าเออจะกินน้ำอ้าปากอ้าปากโอ้ ดูมันแงนแงนแงน ต้องหมอบอ่ะ
พ่อเดี๋ยวไม่ ได้รับโทรศัพท์นะพ่อ
หายเนี้ยต้องหมอบแล้วท่านให้หวย
นะ
ก็หมอบอ่ะตรงไอ้นั่นอ่ะตรงศีรษะท่าน
อ่าโอ้ใหญ่มากนะจระเข้
มันกินไก่สิไอพี่ทองกินไก่อ่ะสี่กิโลห้ากิโล
สี่ห้ากิโลวันละ
ที่โกง
สี่ของอ๋อ
ไม่ใช่วันเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งอ่ะกินครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่งราคาปกติกินอะไรวันอื่นกินอะไรเนาะ
ไม่กินเลย
ไม่กินเลย
อาทิตย์หนึ่งกินครั้งเดียว
อือฮึ ดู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 
กินวันโกนนะจ๊ะวันโกนอ่ะ
อ๋อครับ ดูนะ ดูฟันมัน
กินเฉพาะวันโกน
ฟันใหญ่มากนะ
เนี่ยพี่ทองใจบุญนั่นแหละเห็นมาแล้วขึ้นปกติจะไม่ขึ้นมา
อืม ปกติไม่เก่งเนาะ
ปกติจะไม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ๋อฮะ
ขึ้นมาน่ะให้ถ่ายรูป
อืมดีดี
พี่ทองใจดี เออขึ้นมาถ่ายได้ก็ถ่ายรูปเลยโอ้ สุดยอดเลยเดี๋ยวมาคราวหน้าเอาไก่มาฝากนะ
ใหญ่ ได้ได้ มีต้นไม้สัก
ลูกโป่งลูกโป่งอะไรวะไก่จีกลูกโป่งแตก
ใหญ่ๆ
ลูกโป่งไทย
โอ้ น่าจะ ไม่เป็นไร ลูกชายผมเขาโยนมาจากรถ อ่าฮะ
มันมีสองตัวไอ้ตัว
อันนี้ออกออกมาได้ไหมหรือไม่ออกไม่ได้เนาะ จระเข้นี่ปีนข้างนอกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะอ๋อ โอ้
เขายังเล็ก
ครับ
มีเต่าด้วย
มีมีเต่าเต่าหกตัว
โอ้ โอ้เท่าหกตัวด้วย อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณสองปีได้
สองปีได้โอ้โห
สองปีเขาเอามาให้ตัวน้อยๆ
สองขวบ
อืมฮึ โอ้ตัวนี้ตัวนี้อันหนึ่งตัวนี้
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้กระดองเต่าเนี่ยเห็นไหม
นี่ก็จระเข้เหมือนกันนี่ก็เต่า
ไอ้เต่าเต่า
อันนี้จระเข้อายุสองขวบแล้วป้าบอกว่าสองขวบ
เต่ามีหกตัว
โอ้เต่ามีหกตัว
ตัวใหญ่สองตัวเล็กสี่
อ๋อฮะ
มันจมน้ำลงไว้ข้างล่าง
อ๋อฮะ
ตรงไหนไม่รู้มันจระเข้
จระเข้นี่นี่นี่ เห็นตาอยู่มั้ย
ลงลงไปลงไปไม่ได้นะมันกัดเอา
ใช่ครับ
วันก่อนเห็นเขามัดปากอยู่
อืมฮึ อ่าเล่นกันนอกอยู่
กินได้หมดเลย ไปขอให้ขอให้เป็นเป็นเป็นนี่นั่นอ่ะเป็น
ครับ อ๋อสวยดีเนาะ โอ้อันนี้มาคอนเป็นโรงเรียน
ใช่โรงเรียนแล้วเขาเขาเขายุบ
โรงเรียน อ๋อ
เรื่องโรงเรียนเก่าโรงเรียนเขาจระเข้
อ๋อก็คือว่า อ๋อฮะ
เป็นอ่า
เอ้าอันนี้ที่นี่ก็เคยเลี้ยงจระเข้
มันไม่ได้เลี้ยง
อ๋อฮะที่นี่สำหรับเด็กๆเรียนหนังสือ
ใช่เรียนเรียนหนังสือ
อ๋อ
โอ้
เป็นเก่าเก่าแล้ว
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้สร้างลือคือลือแล้ว
รื้อแล้ว
อ๋อลือแล้ว
รื้อแล้วกลายเป็นเป็นวัตถุ
อ๋อสวยดีอยู่ที่มีอัวนะอัวแล้วก็แพะ
ยังอยู่เปล่าไม่รู้เขาว่าปล่อยปล่อยไปเลี้ยงหรือยัง
อ้าวยังอยู่ครับ